สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการแต่งกิ่งทุเรียนในกิ่งล่างนะครับ ซึ่งเป็นกิ่งแรกๆที่เราสามารถตัดออกได้นะครับ มีหลายๆคลิปพูดถึงการตัดยอดการแต่งกิ่งนะครับ แต่กิ่งล่าง ผมยังไม่ค่อยเห็นคลิปที่พูดถึงเฉพาะเจาะจงลงไปนะครับ แล้วก็มีน้องถามผมมาในช่อง YouTube นะครับว่ากิ่งล่างที่ก็ตัดสูงไปไหมซึ่งน้องตัดไปประมาณเมตรถึงเมตร30เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาในคลิปนี้กันนะครับ ผมจะบอกไว้ละเอียดเกี่ยวกับกิ่งล่างเลย เดี๋ยวเข้าไปดูเนื้อหากันครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนดูการเติบโตของแปลงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คืออายุ 8 เดือนนะครับ ทุเรียนปลูกจากกิ่ง 150 ปลูกกิ่งข้างนะครับสำหรับแปลงนี้ก็ประมาณ 160 ต้นนะครับ พื้นที่ 7 ไร่นะครับ เดี๋ยวดูภาพรวมกันนิดนึงนะ ปลูกจากดินก้นบ่อนะครับ การเติบโตได้มาจากน้ำปุ๋ยที่เหมาะสมนะครับ แล้วมีฮิวมิกเป็นตัวเสริม ไม่มีการเติมธาตุอาหารทางใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูผมเทียบการเติบโตของ ต้นนี้ให้ดูก่อนนะครับ จากส่วนสูงของผมเพื่อนๆจะได้ประเมินถูกนะครับ แล้วเราจะพูดถึงเรื่องการแต่งกิ่งล่างกันนะครับในคลิปนี้ ผมสูงตัวผมเองสูง 170 นะครับ นี่เพื่อนดูนะครับ ต้นพันธุ์อันเนี้ยเราสามารถถอดไม้ออกได้แล้วนะครับตึ๊บในลักษณะนี้ต้นก็ตั้งเองได้แล้วนะครับ อายุ8 เดือนนะครับนี่นะครับ สูงกว่าผมแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ กิ่งล่างที่เราจะพูดถึงกันคือ อันนี้นะครับเพื่อน ตรงนี้ผมประเมินว่าประมาณสัก 40-50 เซนนะครับ มีน้องคนนึงนะครับทักมาแล้วถามผมว่านะครับเขาดูคลิป YouTube หรืออะไรผมไม่แน่ใจนะเขาบอกว่าเขาแต่งกิ่งแรกกิ่งล่างนะครับอายุประมาณ 8 เดือนเหมือนผมเนี่ยสูงที่ 1 เมตรนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อน ถ้า เรากิ่งแรกของกิ่งล่างเราไว้ตรงนี้ หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าชุดนี้เราจะตัดออกหมดนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับต้นนี้ 1 ปีคือแบบนี้นะครับ แล้วเติบโตไปอีก 4 ปีนะครับเพื่อเรามองไปที่ปีที่เอาผลผลิตเนาะนะครับถ้าเราไปตัดกิ่งที่ 1 เมตรนะครับเนี่ยประมาณ 80-90 ประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยกิ่งนี้เป็นกิ่งแรกนะสมมุติว่าชุดนี้เราเอาออกหมดนะครับเมื่อต้นนี้โตขึ้นไปกิ่งนี้จะไปอยู่ โซนตรงนี้นะครับหมายถึงอะไรครับ แค่อกผมนะครับเพราะฉะนั้นกิ่งแรกสำคัญที่สุดนะครับถ้าเราแต่งกิ่งแรกสูงเกินไปคือกิ่งที่มือผมนะน้องที่เขาถามมาเขาแต่งประมาณนี้นะเขาบอกว่าอ้าวพี่แล้วผมจะแก้ไขยังไงได้ครับถ้าเราตัดชุดนี้ออกไปหมด นะครับกิ่งล่างไม่มีทางที่จะแตกมาใหม่และใหญ่กว่ากิ่งนี้สาเหตุเพราะอะไรครับเพราะกิ่งเนี้ยเป็นกิ่งที่ผ่านมาแล้ว1 ปีนะครับสมมติด้านนี้เอาออกหมด ตัวต่ำเนี่ยเอาออกผิดเราไปตัดเร็วเกินไปนะครับเอาออกผิดแล้วหวังว่าข้างล่างจะแตกมาใหม่ให้ทันกิ่งนี้ไม่มีทางนะครับ เพราะว่าธาตุอาหารขึ้นด้านบนหมดนะครับเช่นเดียวกันเพื่อนดูนี่ผมแต่งมาปีหนึ่ง ไม่มีกิ่งล่างจะแตกออกมานะครับ เพราะธาตุอาหารขึ้นด้านบนหมดสมมติแตกมายังไงก็ไม่มีทางทันกิ่งนี้นะครับเพราะกิ่งนี้เกิดมาก่อนเป็นปีๆนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับผมจะสรุปว่าการแต่งกิ่งล่าง สำคัญที่สุดนะครับคืออย่าใจร้อนนะครับประมาณนี้ หรือเตี้ยฝั่งนี้ก็ได้นะครับสำหรับกิ่งล่างนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูต้นอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังอีกนิดนึงนะเพื่อนๆดูนะเนี่ย ประมาณนี้ได้ นะครับ แต่กิ่งที่ผมมือจับตรงนั้นคือสูงเกินไปนะครับเวลาโตไปอ่ะเขาจะขยายตัวคือเขายืดข้อไปอีกนะครับเพื่อนดูนะอ่ะเดี๋ยวผมพาดู นะครับ สำคัญมากนะครับกิ่งล่างตัดแล้วตัดเลยนะครับแก้ไขอะไรไม่ได้นะเราตัดสูงเกินไปเนี่ย อ่ะเพื่อนดูนะครับ หลักการคิด นะครับ ผมจะให้หลักไว้ฟ้างๆแบบนี้นะเพื่อนๆเอาไปปฏิบัติกันเองนะครับเดี๋ยวดูการเติบโตของต้นนี้ก่อนนะผมสูง170นะครับ เนี่ยผมสูง173ยอดถูกตัดไปนิดนึงเพราะว่ามันนอนเนาะนี่นะครับกิ่งล่างก็ประมาณนี้นะเพื่อน ต้นนี้ถือว่าเหมาะสมมติเราตัดออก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 ไปไว้สูงเกินไปนะครับช่วงนี้โล่งจะไม่มีทางแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วเราจะไม่เรามือใหม่เราไม่มีความชำนาญเราจะใช้วิธีหลักการคิดยังไงนะครับ แบบนี้กิ่งล่างเราตัดกันที่30เซนเป็นอย่างต่ำคือประมาณนี้ที่มือผม ขีดอย่างนี้นะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้เราใส่ปุ๋ยไม่ติดกิ่งล่างนะครับ เนี่ยตัดประมาณสักแค่นี้ก่อนนะครับถอนหญ้าไม่ติดกิ่งล่างบางคนพ่นยาบางคนตัดหญ้าไม่คือทำงานไม่ให้ติดนะครับเอาแค่นั้นก่อนนะครับแล้วอนาคต ผ่านไปปี2ปีถ้ากิ่งนี้แลต่ำเกินไป ตัดออกไม่มีปัญหาอะไรนะครับโอเคอาจจะสูญเสียปุ๋ยในการเลี้ยงกิ่งให้ยาวและตัดออกนะครับแต่มันแก้ไขในอนาคตได้กลับกันนะครับกับบางแปลงตัดกิ่งล่างเร็วเกินไปอันนี้เอาออก กิ่งหนึ่งออกกิ่งสองเอาออกไปไว้กิ่งนั้นนะครับเพื่อนๆดูนะ บางแปลงตัดกิ่งล่างเร็วเกินไปนะครับอันนี้เอาออกที่นิ้วชี้ผมนี่นะฝ่ามือนี่นะตัดออกอันนี้เอาออก อันนี้เอาออกอันนี้เอาออกแล้วไปไว้อย่างเงี้ย ประมาณสัก80เซนอย่างเงี้ย นะครับเมื่อ ต้นนี้โตขึ้นไปอีกหลายๆเท่าตัวนะครับ กิ่งนี้มันก็จะสูงขึ้นไปแล้วด้านล่างนี่เท่าว่าเรากิ่งเราหายไปนะครับโดยเปล่าประโยชน์โดยที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกเพราะว่ากิ่งที่อยู่ด้านล่างไปเนี่ย มันจะไม่แตกอีกแล้วนะครับถ้าอาหารขึ้นด้านบนหมดเนี่ยเพื่อนๆสังเกตเลยเนี่ยผ่านไป8เดือนเนี่ยผมแต่งมาตั้งนานแล้วไม่มีแตกนะ แตกแต่ข้างบนเช่นเดียวกันนะครับถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่อ่ะผมพาดูอีกต้นหนึ่ง นี่เพื่อนดูนะ อายุ8เดือนนะครับการเติบโตแบบนี้นะจากดินก้นบ่อนะครับ อย่าลืมนะครับปุ๋ยน้ำที่เหมาะสมช่วยทุเรียนเติบโตอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องใช้ธาตุอาหารทางใบนะเพื่อน นะครับนี่ โอเคเพื่อนๆดูนะดูต้นนี้ต้นนี้น่าจะมองเห็น ได้ง่ายสำหรับกิ่งล่างนะครับเพื่อนดูการเติบโตนะครับ โคนรกนิดหน่อยถอนได้เลยครับ พอดีผม ยุ่งๆอยู่ช่วงนี้เพื่อนดูนะ อย่างนี้ก็ถือว่า นี่ผมสูง170นะครับอายุ8เดือนถือว่าการเติบโตใช้ได้นะทีนี้เรามาดูกันนะครับ ประมาณสัก30เซนเนี่ยเพื่อนๆดูนะ อย่างนี้เราใส่ปุ๋ยไม่ติดอะไรนะครับทำหญ้าถอนหญ้าไม่ติดอะไรแค่นี้พอโอเคแล้วเดี๋ยวเขาโตไปสมมติว่ากิ่งเนี้ยต่ำเกินไป 2-3 ปีเราก็ตัดออกได้อีกนะครับกิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งแรกไปเพื่อนเห็นไหม เนี่ย ไม่มีปัญหาเราขอแค่เราทำงานที่พื้นได้อย่างเหมาะสมแต่กลับกันนะครับถ้าใครแต่งกิ่งล่างสูงเกินไปนะครับเช่นเลือกกิ่งนี้เป็นกิ่ง มีหลักเกณฑ์แต่งประมาณ 70% แล้วเราไปเลือกกิ่งนี้เป็นกิ่งแรกนะครับตัดออกมือขวาผมนะ เนี่ยนิ้วชี้เนี่ยตัดนี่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 ให้กิ่งนี้เป็นกิ่งแรกหมายความว่าอะไรครับ เมื่อต้นโตไปและยืดไปเนี่ยกิ่งเนี้ยจะถูกยืดมาเป็นแถวๆนี้ นะครับก็แค่เนี้ยเพื่อที่ดูแค่เอวกิ่งแรกแค่เอวนะครับสูงมากนะครับกิ่งล่างนี้ได้น่าจะได้อีกหนึ่งกิ่งก็เราก็จะเสียดายนะครับแล้วไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ด้วยเพราะ ธรรมชาติของทุเรียนจะแตกด้านบนเป็นหลักเนี่ยเพื่อนดูตัดแค่ไหนก็ไม่มีการแตกออกมาใหม่นะครับเนี่ย นะครับเป็นธรรมชาตินะครับเพราะงั้นเราต้องระมัดระวังนะครับหลักการที่ผมแนะนำง่ายๆคือ ขั้นแรกกิ่งแรกที่เราจะเลือกตัดนะครับ 20-30 เซนได้นะครับ คือแค่เราทำงานง่ายใส่ปุ๋ยไม่ติดตัดหญ้าถอนหญ้าไม่ติดแค่นั้นพอนะครับแล้วเดี๋ยว รออีกสักปี2ปีให้เรารู้ว่าความสูงเขาไปประมาณไหนนะครับแล้วเราค่อยไปเลือกตัดกิ่งล่างอีกครั้งหนึ่งได้นะครับอันนี้คือหลายๆส่วนพลาดนะครับตัดกิ่งล่าง สูงเกินไปนะครับแก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็น ทุเรียนที่มีกิ่งล่างแค่อกอย่างเงี้ยทุเรียน4ปีแต่มีกิ่งล่างกิ่งแรกอยู่แค่อกอย่างเงี้ยครับมันแต่ถ้าชอบ ทำด้วยความรู้แล้วเราชอบแบบนั้นได้อันนี้ได้นะครับแต่ผมเตือนสำหรับท่านที่มองภาพไปไม่ถึงมองอนาคตไปไม่เห็นยังไม่มีความชำนาญนะครับทำอย่างระมัดระวังนะครับเอาแบบนี้ก่อนนะครับเอาแค่ว่ากิ่งล่างเนี่ยให้เราทำงานที่โคนต้นได้อย่างไม่ติดขัดและเดี๋ยวค่อยๆแต่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับปลอดภัยฝ่านะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอให้มีเพื่อนๆทำงานอย่างมีประสิทธิภาพใช้เหตุใช้ผลนะครับผมสนับสนุนช่องผมสนับสนุนทุกคนให้เป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพนะครับโอเคเห็นต่าง ถูกใจไม่ถูกใจเราคุยกันใต้เมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ